สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมาเป็นซีรีส์เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมาพิสูจน์การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตทั้ง 6 ข้อ ทุกคนอาจจะคุ้นๆ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเนี่ยช่องเนี่ยเคยทำการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตทั้ง 6 ข้อไปแล้ว ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ สามารถไปดูได้เลยค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันก็เริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ ก็คือเป็นการสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ ซึ่งการสร้างพื้นฐานเนี่ยเขาก็จะบอกว่ากำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AB เป็นส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่ง แล้วเขาก็จะสร้างส่วนของเส้นตรง XY ให้มีความยาวเท่ากับความยาวของส่วนของ AB ดังรูป การให้เหตุผลนะคะ เราเนี่ยก็จะได้ว่า จากรูปที่สร้าง ปากกาหัวอ่อนไป จากรูปที่สร้างจะได้ว่า XY เท่ากับ AB เพราะว่าในการสร้างส่วนของเส้นตรง XY จะใช้ส่วนของเส้นตรง XY จะใช้รัศมียาวเท่ากับ AB นั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับข้อที่ 1